สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่าย บ่ายโมงนิดๆนะคะ กับเซียนหน่อยพารวยคนนำโชคชาแนลนะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ มี FC เพิ่นบอกว่า อยากฟังแอดเว้าไทยนี่ว่าซั่นเพราะว่าฟังบ่ค่อยออกภาษาอีสานว่าซั่น ก็ออกแน่บ่ออกแน่เพิ่นว่าจั่งซี้ขอภาษาไทยได้บ่ว่าซั่นโอ้ยแอดก็เป็นคนอีสานเนาะค่ะพี่น้องเว้าไทยก็อาจจะบ่แข็งแรงก็บางเทื่อก็มีเว้าไทยแน่เว้าอีสานปนบางครั้งเนาะค่ะ สิเว้าภาษากลางเจินจบคลิปก็คือสิบ่แม่นเนาะบ่มีนะคะ ก็เว้าปนกันไปปะปนกันไป อีสานกับไทยเนาะค่ะ เซียนน้อยอยู่อุดรเนาะเว้าไทยก็บ่เก่งแล้วบ้านนอกบ้านนาเฮา เอาจังไดบ่เข้าใจก็จังค่อยโทรมาถามเอาเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้มีแนวทางของ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย เป็นเลขล่างค่ะ เป็นเลขล่างวิ่งหลักสิบนะคะ วิ่งหลักสิบแล้วก็ จับคู่ให้นะคะ จับคู่ชุดประหยัดเงินนะคะชุดประหยัดทุนนะคะ แค่สามหางเท่านั้น แตกนะคะ เว้าเรียงแตกนี่เนาะ ขันมาหอดหูเฮาน่ะก็จักสิเป็นจังได ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะก็มีเขามีหลุดเนาะ ค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาทั้งเบิดย้อนหลังก็มีอยู่ สี่งวดนะคะสี่งวดติด แต่ว่าก็อาจจะหลายก็นั่นอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นก็ให้เฮาเบิ่งมาแค่ สี่งวดนะคะก็ขอบคุณแนวทางของเพิ่นนำที่เพิ่นแบ่งปันมาให้เนาะค่ะ ของหนุ่มเมืองพลนะคะ ของหนุ่มเมืองพล แอดก็เพิ่งจะเห็นคือกันนะคะเห็นปุ๊บก็เลยว่า อยากเอามาแบ่งปัน FC แน่เนาะคันมันแม่น คือเพิ่นว่านั่น คันมันมาหอดหูเฮาหรือมันสิเพี้ยนจังใดกะ อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นไปได้ทั้ง เข้าทั้งหลุดเนาะค่ะอ่ะ งวดแรกที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ อันนี้น่าจะเป็น งวดแรกนั่นล่ะเนาะ ที่เพิ่นเอามาลงช่องนี่ แต่ว่าเพิ่นให้เบิ่งย้อนหลังอยู่ย้อนหลังเพิ่นก็ มีมานำกัน สี่งวดติดนะคะ สี่งวดติด แอดก็ว่าสิลองเบิ่งอยู่ดอก เพราะว่าเลขเพิ่นมันหน่อยหางเนาะ มันมีอยู่นำกันแค่สามหางค่ะ พี่น้อง เอาเฮาสิเข้าไปเบิ่งอันย้อนหลังของเพิ่นสะก่อน มันมาแบบใด สี่งวดติดนี่นะคะ เพิ่นให้มาแบบใด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่แล้วก็แบ่งปัน FC นำนะคะ อ่ะ เบิ่งตัวเลขกันจ้ะ ตัวเลข ลืม บ่โฆษณาก็คือสิ ฮู้จักอยู่ดอกเนาะค่ะสำหรับครีมหน้าขาวหน้าเด้งเนาะตอนนี้แอดก็ยังขายอยู่เด้อค่ะ ใครอยากได้ผู้ใดสนใจก็ได้ครีมหน้าขาวหน้าเด้งหน้าใสหน้าเนียนนะคะ หน้าอ่อนกว่าวัย โทรมาเกียงกลางมาที่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปแอดสิลงไว้ให้นะคะ อ่ะบ่ลายใหญ่ห่างตัวเลขนะคะ มันอยู่ไก่โพดเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาเข้ามาไกลๆก็ได้ เนี่ย เอาเข้ามาใกล้ๆ ตัวเลข เดี๋ยวแอดอาจ ชัดเจนไปเนาะ อย่างสี่เนาะ นี่นะคะ งวดแรกเพิ่นให้มาที ให้วิ่งหาเม็ดเดียวนะคะ ข้างล่างให้วิ่งหาเม็ดเดียว ส่วนจับคู่นะคะจับคู่ให้มีมากน้ำกันคือ3หางนะคะ ให้มาที่3หาง งวดแรกวันให้มาคือให้มาที่5แล้วก็จับคู่50 51 52ตัวเลขกะ งามนะคะแตกที่52ค่ะแตกตรงๆพร้อมพี่น้อง แตก52ตรงๆงวดที่2ให้วิ่ง1นะคะวิ่ง1หลัก10ส่วนจับคู่ก็คือให้มา16 17 18ค่ะ16 17 18แตกที่16ตรงๆนะคะ ไม่กลับเลยนะคะเลขชุดนี้ มิแต่ออกตรงๆเท่านั้นนะคะ คันกลับนี่ถือว่าหลุดเด้ ถ้าออกตัวกลับถือว่าหลุดนะคะ ต่อมากอะเป็นงวดที่3ให้มาที่0หลัก10นะคะ0หลัก10จับคู่ที่02 03 04ค่ะ02 03 04ออกที่02ค่ะ เป็นจังไดบาทนี้ เป็นตะลุ่ยบ่ อันนี้คือ ลางนะคะลางอย่างเดียว หน่อยหางสุดแล้วเนาะสำหรับ แนวทาง เลขลางนี่ งวดล่าสุดวังหันให้มา4ตัวเดียวนะคะ4หลัก10วิ่งนะคะ จับคู่กับตัวแรกเลยคือ48นะคะ ตัวแรกคือ48 ตัวที่สองมาคือ 49 นะคะ 49 แล้วก็ 40 ค่ะ 49 40 นะคะ แตกที่ตัวแรกเลย 48 เต็มๆเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละสาเหตุที่เพิ่นอยากเอามาแบ่งปัน FC อันนี้ก็คือเบิ่งเป็นแนวทางสะก่อนเนาะค่ะ คันบ่อยากลงทุนก็บ่เป็นหยัง เบิ่งไว้เป็น อันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ กดแชร์ไว้ แล้วก็เฮาจั่งค่อยไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้ หรือผู้ใดกดแชร์แล้วนะคะ ก็กดแชร์แล้วก็ อยากเข้าไปเบิ่งตัวเลขของงวดนี้นะคะ เตรียมแคปไว้นะคะ เตรียมแคปไว้ งวดนี้งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ไหมคะ 2569 ให้มาตัวเดียว คือเก่า หลักสิบตัวเดียว ถืกอกถืกใจของพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ ตัวเลขก็ได้ ก็บ่ค่อยมาแปลกค่ะ มาแปลกของเพิ่นนี่งวดนี้ ก็บ่แน่บ่นอนดอกเนาะ ที่ดังๆมาบ่ตรงกันกับเพิ่นเลยเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง เข้าไปเบิ่งตัวเลขเลยจ้ะ ตัวเลขของชุดล่างนะคะ ชุดล่าง มาแล้วจ้ะ นี่ค่ะ นี่ งวดประจำวันที่ 16 กุมภา 2569 นะคะ ให้มาตัวเดียวเป็นงวดที่ 5 เด้อค่ะ สี่งวดติดเข้าทั้งหมดเลย งวดนี้เป็นงวดที่ 5 เอาเฮากะลองเบิ่งเนาะค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน สิมาหือบ่มา กะรอลุ้นกันนะคะ รอลุ้นกัน เอา นี่ค่ะ โอ้ย ตัวเลขก็คือตัวน้อยลงน้อยลงเนาะ มันเป็นจังได เอา แคปไว้ค่ะ แคปไว้ ถ้าไปขยายเบิ่งเอาก็ได้เด้อ ผู้ใดบ่เห็นก็ได้ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 กุมภา 2569 ให้มาที่ 05 นะคะ 05 06 07 สามหางเท่านั้น สามหางเน้นๆ สำหรับล่างเนาะค่ะ สามหางเน้นๆ สำหรับล่าง รอลุ้นว่าจะออกชุดไหนตัวไหน ติดศูนย์นี่มี 05 06 07 ค่ะ 05 06 07 นะ เลือกเอาก็ได้ คันผู้ใดบ่อยากเอาสามตัวก็ได้ มัก 05 ก็เอา 05 มัก 06 ก็เอา 06 มัก 07 ก็เอา 07 คันอยากประหยัดงบประหยัดทุนเนาะค่ะ ของเพิ่นนี่ เพิ่นแน่ใจอยู่ว่าต้องแตก แต่ว่าหันบ่ฮู้ว่าสิแตกตัวใดภายในสามหางนี้นะคะ เอาไปไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เด็ดที่สุดแล้วล่ะสำหรับเลขล่างสามหางนี่เนาะ บางอาจารย์เพิ่นก็ให้เป็น10 ตัวก็มี อันนี้แค่สามหางนี่น่าลงทุนมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิป ขอตัวบาทนี่จบ ตัวเลขก็ได้ไปแล้วชัดเจนนะคะ พยัก ล่างช่วยกะเกลือก็ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง เกลือยังมีอยู่แล้วก็ เป็นน้ำมันสายล่างก็ยังมีอยู่ด้วยค่ะ น้ำมันสายล่างก็คือ สายผู้หญิงกับผู้ชายนี่ล่ะเนาะ เป็น ใส่แบบว่า ผัวฮักผัวหลงนี่ละ มันก็เว้าหลายบ่ได้เนาะมันเป็น จังไดล่ะมันเป็นสายล่างเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ก็ว่าได้เนาะค่ะ อยากได้เกลือล่างสิ่งอัปมงคลก็ยังมีอยู่ นะคะ ครีมหน้าขาวหน้าเด้งก็ยังมีอยู่ อย่าลืมคันอยากได้ก็โทรมาที่ เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ